สแกนข่าวร้อนสกัดข่าวลวงล้วงลึกความจริง สวัสดีครับผมนวัสกรสอนสนะกับรายการสแกนข่าวร้อนครับ ถ้าจะพูดถึงโรคประจำตัวที่คนไทยเป็นกันเยอะนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นโรคหอบหืดใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเป็นโรคนี้ครับหรือว่าบางท่านก็มีคนใกล้ตัวที่เป็นโรคนี้กันอยู่ แต่ถ้าไม่ได้สัมผัสกับโรคหอบหืดอย่างตัวเราเป็นหรือว่าคนใกล้ชิดของเราเป็นเนี่ยนะครับ ก็คงจะไม่ทราบนะครับว่าโรคนี้เนี่ยมีความรุนแรงขนาดไหน แต่ล่าสุดครับมีข่าวเศร้า เพราะว่ามีผู้มีชื่อเสียงท่านหนึ่งนะครับถูกโรคหอบหืดเนี่ยฆ่าชีวิตไป นั่นก็คือพี่นัทการ์ตูนคลับนะครับ ที่เสียชีวิตจากอาการหอบหืดกำเริบแบบเฉียบพลัน สำหรับพี่นัทการ์ตูนคลับหลายๆคนนะครับก็คงจะรู้จักเป็นอย่างดีที่เป็นรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับโดยเฉพาะกับผมเนี่ยนะครับ ทำให้เกิดคำถามนะครับว่า โรคนี้เนี่ยร้ายแรงขนาดนั้นเลยหรือ แล้วจะมีการวิธีในการรักษาอย่างไรหรือว่าจะอยู่ร่วมกับโรคนี้ได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปสแกนไอ้เจ้าโรคหอบหืดนี้กันนะครับว่า โรคหอบหืดเนี่ยเกิดจากอะไร อาการเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วจะต้องรักษาอย่างไรหรือว่าจะต้องป้องกันแบบไหนกัน เราไปสแกนเรื่องนี้กันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาทำความรู้จักกับโรคหอบหืดแบบจริงๆจังๆกันก่อนนะครับ เอาแบบนี้นะครับว่าโรคหืดเนี่ยคืออะไรกันแน่ เขาบอกว่าสำหรับโรคหอบหืดนั้นเนี่ยนะครับ เป็นโรคที่มีอาการอักเสบเรื้อรังของหลอดลม ซึ่งเกิดจากปัจจัยทางพันธุกรรมแล้วก็ปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมนะครับมีอะไรบ้างเช่นเรื่องของมลพิษทางอากาศนะฮะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศมีร้อนจัดเย็นจัด ฝนตกอากาศแห้งหรือว่าอากาศชื้นนะครับรวมถึงมีพวกเชื้อโรคไรฝุ่นแมลงสาบ นะพวกเกสรหญ้าวัชพืชหรือว่าฝุ่นควันต่างๆน้ำหอมก็ด้วยนะครับน้ำยาหรือว่าสารเคมีสัตว์เลี้ยง จะเห็นได้ว่ามีปัจจัยเยอะมากๆเลยนะครับที่จะเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดอาการหอบหืดได้นะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า ถ้าถูกกระตุ้นแล้วเนี่ย จะเกิดอาการอย่างไรครับคุณผู้ชมครับ ก็บอกว่าสำหรับอาการที่จะเกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะครับผู้ป่วยจะเกิดอาการไอแล้วก็หายใจไม่สะดวกนะครับมีเสียงหวีดเหนื่อยหอบเวลาออกแรงนะครับมีอาการแน่นหน้าอก หากผู้ป่วยที่ไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องนะครับการอักเสบเรื้อรังของหลอดลมนี้ก็อาจจะนำไปสู่การเกิดพังผืดนะแล้วก็ความหนาตัวอย่างมากเลยนะครับซึ่งมีผลทำให้เกิดการอุดกั้นของหลอดลมอย่างถาวรได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับที่วิธีการในการป้องกันโรคหอบหืดไม่ให้กำเริบนะครับว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรครับไปดูกันเลยนะครับข้อแรกเลยเขาบอกว่าเราควรที่จะหมั่นทำความสะอาดบ้านนะครับโดยเฉพาะพวกห้องนอนเนี่ยนะห้องทำงานรวมถึงพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆพัดลมเครื่องปรับอากาศเนี่ยนะฮะ นอกจากนี้แล้วยังควรที่จะเปิดหน้าต่างให้อากาศมันถ่ายเทได้สะดวกให้แสงแดดเนี่ยส่องถึงนะครับ และก็ต้องบอกว่าอันนี้แหละครับเป็นวิธีการในการป้องกันโดยปัจจัยภายนอกนะครับ ต่อมาอยู่ที่การปรับพฤติกรรมที่จะส่งผลต่อสุขภาพด้วยนะครับอันนี้เราสามารถที่จะปรับพฤติกรรมของเราได้โดยการอันที่หนึ่งเลย ควรที่จะงดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับหรือว่าการสูบบุหรี่อันนี้นะครับถ้าเลี่ยงได้งดได้เนี่ยงดเลยนะอันที่สองครับเรื่องของการพักผ่อนควรจะพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงภาวะความเครียดด้วยนะครับเพราะอันนี้ก็จะเป็นตัวกระตุ้น ส่วนที่สามครับอันนี้ไม่ยากก็คือเรื่องของการกินครับควรที่จะมีการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับควบคู่ไปกับการออกกำลังกายแต่อันนี้จะต้องเป็นไปตามคำแนะนำของแพทย์อย่างถูกต้องนะครับถ้าใครที่มีอาการอยู่นะครับ อันที่สี่ครับเขาบอกว่าเรื่องของการใช้ยา ควรใช้ยารักษาการหอบหืดอย่างสม่ำเสมอนะครับ ทีนี้ จากข้อมูลของสมาคมสภาองค์กรโรคหืดแห่งประเทศไทยนะครับโดยอันนี้เนี่ยมีการอ้างอิงข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ เขาบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับอันนี้เป็นตัวเลขปี หกสาม ประเทศไทยเนี่ยมีการพบผู้ป่วยที่เสียชีวิตจากอาการของโรคหืดเนี่ยมากถึง สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง รายต่อปีนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาคิดเป็นวันก็บอกว่าเฉลี่ยวันละประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง รายเลยหรือถ้าเทียบเป็นอัตราก็คือ สามจุดเก้าสาม คนต่อประชากร หนึ่งแสน คน และตอนนี้ในปัจจุบันนะครับต้องบอกว่าโรคหืดนับเป็นโรคที่พบเคสที่มีอาการรุนแรงมากขึ้นในประเทศไทยของเรา ซึ่งโรคหืดเนี่ยนะครับเกิดจากการอักเสบเรื้อรังของหลอดลมที่มีความไวต่อสิ่งที่มากระตุ้นมากจนทำให้เกิดความผิดปกติอย่างที่ผมบอกไป โดยเวลาเราไปดูเนี่ยนะครับพบว่าพบได้ทั้งตัวของเด็ก ผู้ใหญ่แล้วก็ผู้สูงอายุนะครับรวมถึงผู้ที่มีภาวะอ้วน ซึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดอาการหอบกำเริบในผู้ป่วยโรคหืดเนี่ยนะครับมีหลายปัจจัยเช่นอันนี้ครับ เรื่องของน้ำหอมครับเรื่องของน้ำยาหรือว่าสารเคมีไรฝุ่นด้วยนะครับแล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันก็คือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองนะฮะ และอีกปัจจัยก็คือการที่ไม่ได้พ่นยาควบคุมการรักษาอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับและเมื่อมีอาการกำเริบปุ๊บก็จะพ่นยาไม่ทัน หรือว่าใช้แล้วก็ใช้ไม่ถูกวิธีก็จะเป็นอีกปัจจัยที่กระตุ้นความรุนแรงของโรคนี้ได้นะครับคุณผู้ชมครับ โดยข้อมูลจากนายกสมาคมสภาองค์กรโรคหืดแห่งประเทศไทย ก็มีการระบุเอาไว้นะครับว่า ปัจจัยเสี่ยงในการเกิดหืดกำเริบรุนแรงจนเสียชีวิตจากโรคนี้เนี่ยนะครับ ก็บอกว่าเกิดจากการที่ใช้ยาขยายหลอดลมที่เป็นยาฉุกเฉินเนี่ยบ่อยเกินควรนะย้ำนะครับว่าแบบฉุกเฉินนะทีนี้ แล้วต้องใช้ขนาดไหนถึงจะเรียกว่ามากเกินไปครับ เขาบอกว่าก็คือถ้าเราใช้อย่างน้อยเนี่ยสามหลอดต่อปีหรือว่าเกือบทุกวัน โดยการใช้ยาฉุกเฉินขยายหลอดลมบ่อยๆเนี่ยนะครับผลที่ตามมาก็คือว่าจะทำให้ดื้อยาได้ครับ ดังนั้นควรที่จะปรึกษาแพทย์เพื่อที่จะสังเกตอาการตัวเองด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้ผมก็ ต้องขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าความรู้ที่ได้จากสแกนข่าววันนี้เนี่ยนะครับ คงจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนที่มีคนรอบตัวเป็นโรคหอบหืด รวมถึงการดูแลสุขภาพของตัวเราเองด้วยนะครับ เพราะว่าสุขภาพดีนั้นเราหาซื้อกันไม่ได้นะครับ เราต้องทำกันเอาเองนะครับ จึงฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ และทั้งหมดนี้ครับคือสแกนข่าวร้อนในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ครับ ชื่อว่า News เอ็น บี ที ทู เอช ดี หรือ search ไปเลยครับคำว่าสแกนข่าวร้อน แล้วก็คลิกลิงก์ต่อไปได้เลยนะครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันหลังข่าวภาคค่ำแบบนี้ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ